คาร่าในร่างวัฏจักรปีศาจตอน สาม คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาในมังงะตอนที่ สามร้อยแปดสิบสี่ เปิดเรื่องมาด้วยที่อิรุมะและอลิสนั้นกำลังอ่านหนังสือที่เขียนความในใจของคาร่าที่มีต่ออิรุมะและอลิส คาร่านั้นเริ่มรู้สึกไม่มั่นคงเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับอิรุมะและอลิส ถึงขนาดกังวลว่าทั้งสองคนนั้นอาจจะมีความสุขได้โดยไม่ต้องมีเธอ แม้คาร่านั้นจะพยายามร่าเริงตลอดเวลา แต่ในใจของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความสับสน ในหนังสือของคาร่านั้นก็จะบอกความรู้สึกของคาร่าที่มีทั้งความสุขและความกังวลที่มีต่ออิรุมะและอลิส ในด้านความสุขนั้นก็จะเป็นความสนุกที่ได้อยู่กับอิรุมะและอลิส ส่วนในด้านความกังวลนั้นก็อย่างเช่น หากเล่นกันแรงเกินไปก็กลัวว่าทั้งสองคนนั้นจะบาดเจ็บหรืออาจจะตายได้ ไม่อยากให้อิรุมะไปหาอาเมริ กลัวว่าทั้งสองคนนั้นจะสนุกได้โดยไม่ต้องมีเธอ และที่สำคัญก็คืออลิสนั้นไม่ยอมเรียกชื่อคาร่าแบบปกติ ก่อนที่คาร่านั้นจะโผล่มาด้านหลังของอิรุมะและคิดจะจับอิรุมะไว้ที่นี่ตลอดไป ก่อนที่อลิสนั้นจะเข้ามาจับมือคาร่าและบอกให้คาร่านั้นมองมาที่เขา แม่เจ้า ถ้าไม่อวยตอนนี้แล้วจะไปอวยตอนไหนสำหรับคู่นี้ ที่ว้าวที่สุดก็คงจะเป็นอลิสที่เรียกชื่อคาร่าโดยไม่มีคำว่ายัยบ้าสักที ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนที่เชียร์เรืออลิสคาร่าก็หวังว่าคนที่เชียร์คู่นี้นั้นจะสมหวังสักที รวมถึงคนทำด้วยนี่แหละ